ของถูกและดีมีอยู่จริงแน่นอนกับ Honda Odyssey ราคาหลักล้านวันนี้ขายกันหลักหมื่นเท่านั้นนะครับ ใครเป็นสายรักครอบครัวลองดูคลิปนี้ให้จบว่าน่าสนใจจริงหรือเปล่า ผู้ขายรับประกันนะครับว่ารถคันนี้ไม่เคยเฉี่ยวชนและพลิกคว่ำและน้ำท่วมอย่างแน่นอน ยังไม่พอบอดี้โครงสร้างสวยและเดิมตรงปกแน่นอนตามรูปแบบนี้เลยนะครับใครเป็นสายเดินทางหรือคนรักครอบครัว อยากเดินทางใกล้เดินทางไกล เอาไปทำแคมปิ้ง camper van เหมาะสมที่สุดจริงๆนะครับ กว้างขวางนั่งสบายไซค์ใหญ่ ออปชั่นหรูแน่นอนแอร์แบ็กคู่กระจกไฟฟ้า ภายในกว้างนั่งสบาย แอร์เย็นเป็นรถสไตล์ครอบครัวและ Walk to นะครับ เดินได้ทั่วถึงตลอดทั้งคัน ที่สำคัญกว้างมาก ใหม่สะอาด เจ้าของเดิมดูแลรักษาดีบอกเลย ราคาหลักหมื่นก็ได้สมรรถนะหลักล้าน ของถูกและดีมีอยู่จริงๆนะครับ เครื่องยนต์สมบูรณ์มาก เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย ไม่หลวม น้ำไม่ดัน ควันไม่ไหล เกียร์เข้านุ่ม ใครสนใจโทรเลย ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า แปด สี่ ห้า หก รถแบบนี้อยู่ไม่นานแน่นอนนะครับ หลักล้านไม่ขายขายกันแค่หลักหมื่น